เกาะไว้แบบนี้ นี่ละ ไปเด้อลูก นี่ ไปขึ้นหม่องหั้นน่ะนะ พ่อเฮ็ดไว้ละฮะ เตรียมโตเด้อไป เจ้า ไว้แล่นก่อน ฟ้าวไป จับ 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 ไอ้ ไอ้ เจ็บ ไว้ บ่ขึ้นบ่ได้ดอก <laughs> สะใจเว้ย โอ้ย แกล้งไก่ โอ้ย นี่ลูกไอติมเอ้ย นี่แม่ก็มี อู้ แม่คือมีหลายแท้ กินนำแน่ อีพ่อ แม่บ่ให้กินนำ เอ้ย แม่กับแม่ผีบ้า ซ่างมึงแล้ว นี่ บ้าโลกเข้านี่ เอ้ย กินบักหลายบัดนี่ อู้ หากินหัวมึงทั้งพ่อทั้งลูกเลย มื้อนี้ผมสิแกล้งแม่ใหญ่ครับ เอาหลอดไฟปลอมเด้งดึงได้นี่มาแกล้งลาว ฮะ ไม่ไว้หั่นเด้ เปิดไฟกันฮะ คือดับวะ เฮ้ย กดเปิดมาหั่นนี่ นี่ ฮะ ดับอีกแล้ว เว้ย เอ๊ะ กดคาตานี่ เอ้า ดับจ้อย เว้ย เพ่ละบ่นอนี่ ว้า <laughs> แม่ใหญ่เราบ่จัก ไว้เพ่แล้ว ว้า นี่หลอดไฟใหม่ นี่จ้า เออ ไม่ มันคือนิ่มเด้งดึงวะ โอ้ย ยืดได้พร้อมบาดนี่ โอ้ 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 คือม่วนแล้วบัดแกล้งแล้วบัดกู เจ้า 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 โอ้ โอ้ ม่วนมือเว้ย นะ <laughs> แม่ใหญ่เฮ็ดหยังก็บ่ฮู้ เว้ย มึงคักๆ บักหลาน มึงแกล้งกูบ่ฮะ โอ้ ขอโทษ ยกหัวมึงเบิ่ง
อี พลัง นี่ แบกมาหนักๆ นี่ นี่ ข้อยสิเตะให้เบิ่ง ขาดเครื่องเด้พี่น้อง เบิ่งเด้อ เพี้ย
เออ หามึงถือกู
นี่ เตะคือเคียดให้เมีย นี่ เตะมัน เตะมันแตกโลด สัตว์ ตุ่ม นี่ เคียด สั่งมันใส่แต่กูเฮ็ดเวียกเบิดมื้อ เอ้ย หามึงเอ้ย เบิ่งสิสัตว์นี่ คิดว่าเป็นหน้าเมีย สัตว์แฮงๆ โลด เอ้ย ไปหาเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง ไผเฮ็ดก็ได้เด้อ เออ
เจ้านายครับ เอาไอติมแท่งใดครับ
เอาแท่งใดก็ได้ เอ้ย เอาแท่งแซ่บ
ๆ นี่เนาะครับเนาะ ไอ้อีพ่อ เป็นหยังคือกินแต่ผู้เดียว เจ้าเฮ็ดจั่งซี้บ่ถืกเด้ เจ้าต้องให้ลูกน้องกินนำ กินไปโลดนะ เฮารวยแหม เออ
โอ้ ปุ่นขยะ
ไปเก็บขวดไปขายก่อนบัดนี่ เอาเลี้ยงลูกน้องเบิดแล้วบ่มีเงินใช้ หากินหัวมึง
นี่ยุคนี้ยุคประหยัดพี่น้อง เฮาต้องกินแบบประหยัด นี่คือข้าวต้มแบบต้มน้ำร้อน คือมาม่าเลยพี่น้อง นี่ ยัดครับแซ่บ
ฟันจึกบักโม ฟันละกะ เอาอิหยังดอกทา ทาไปโลด เอ้อ
โอ้ย คือบ่แซ่บแท้เนาะ เอาหยังให้กูกินนี่ โอ้ย อีห่านี่มาหนีโด้นะ
หนีแล้วเนาะ